สวัสดีทุกคนครับ เล็บผมเรด วันนี้เรามาดำดิ่งกันไปในเกมที่ทั้งบีบหัวใจทั้งวุ่นวายทั้งตลกร้ายในเวลาเดียวกัน เกมนี้ชื่อว่า Barotrauma เกมที่ถ้าใครเคยเล่นจะรู้เลยว่าความโกลาหลคือ keyword ของมันเลย Barotrauma เป็นเกมแนวจำลองชีวิตลูกเรือดำน้ำที่ต้องเอาตัวรอดอยู่ใต้มหาสมุทรน้ำแข็งบนดาวยูโรปาหนึ่งในดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ที่นั่นไม่มีแสงแดดไม่มีอากาศ มีแต่น้ำเย็นจัดกับสัตว์ประหลาดในความมืดเต็มไปหมด ผู้เล่นจะรับบทเป็นลูกเรือของเรือดำน้ำที่ต้องเดินทางทำภารกิจต่างๆ เช่น สำรวจส่งของหรือยิง monster แต่ระหว่างทางเนี่ยทุกอย่างที่ควรจะพังมันจะพังได้หมดเลย ท่อรั่ว ไฟไหม้ เครื่องยนต์ดับ ลูกเรือตกเลือด หรือบางคนตายปริศนา เพราะเอเลี่ยนแอบเข้ามาในเรือ มันคือเกมที่ผสมระหว่าง Survival Simulation Panic Party แบบ 100%เลย ฟังดูเครียดใช่ไหม แต่บอกเลยว่าสนุกโคตร โดยเฉพาะตอนเล่นกับเพื่อน
กูรีบแล้วอ่ะ
เรือเราตกหลุมวะพี่
อะไรวะ ทำยังไงมึงทุกคนระวังน้ำจะรั่ว
กำลังชาร์จพลังงาน
เอ้ยขับได้แล้วขับได้แล้วขับได้แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปวิวไฟไหม้ไฟไหม้
กูรู้แล้วกูมีความสามารถละ
อุ้ย อุ้ยเรือรั่ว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 
ใช่เหรอ
มา
เรือรั่ว
รัวตรงไหนวะ
ข้างหน้าเลยหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้โห
ชิบหายแล้วซ่อม <laughs> ซ่อมไงซ่อมไงไอ้เหี้ยซ่อมไงวะ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ป่ะ
ตาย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 
เอ้ากู
Barotrauma เป็นเกมแนว 2D Side Scrolling Simulation พูดง่ายๆคือมองด้านข้างเหมือนเกม Terraria ผสม Subnautica และโยนทุกอย่างใส่เรือดำน้ำ ในเกมจะมีระบบละเอียดมากตั้งแต่ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ระบบออกซิเจนยันสายไฟแต่ละเส้น ตัวละครมีหลายอาชีพให้เลือก เช่น กัปตัน ควบคุมเรือ นำทางผ่านโซนมรณะ Engineer ดูแลระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์ ช่างกล ซ่อมเรือรั่วหมอ คอยปฐมพยาบาลเพื่อนเวลามีคนขาหัก หรือเลือดไหล ยาม ป้องกันเรือจากศัตรู หรือบางครั้งก็จากเพื่อนตัวเอง เด็กฝึกงาน ทำทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่าง แต่ละอาชีพต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าใครพลาดแค่คนเดียว ทั้งเรืออาจจมลงสู่หายนะในไม่กี่นาที เกมนี้เล่นแล้วจะเข้าใจคำว่า ความตายมันเป็นเรื่องทีมเวิร์ก คือถ้าเพื่อนดับไฟผิดเวลา หรือหมอเผลอฉีดยาผิดขวด เกมจบได้เลย ตอนที่ผมลองเล่นครั้งแรก บอกเลยว่าหัวร้อนแต่หลงรักมันมาก คือระบบมันเยอะจริง แต่พอเข้าใจแล้วมันจะเหมือนเรากำลังเล่นละครระทึกขวัญในเรือดำน้ำ บรรยากาศมันกดดันสุดๆ ทุกคนในเรือวิ่งวุ่นกันหมด คนหนึ่งถือไฟฉาย อีกคนวิ่งไปปิดท่อ อีกคนตกเลือดอยู่ท้ายเรือ มันคือความโกลาหลที่ลงตัวมาก ภาพรวมเกมนี้ไม่ได้เน้นกราฟิกสวยหรู แต่มันใช้เสียงและสถานการณ์บีบเราแทน จนบางครั้งรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังเอเลี่ยนผสมกับไททานิกที่ทุกอย่างผิดพลาดพร้อมกันหมด คือมันไม่ใช่เกมที่จะเล่นแบบชิลๆได้เลย แต่กลับทำให้เราหัวเราะไปพร้อมกับตะโกนใส่เพื่อนว่า ใครว่าปิดไฟทั้งเรือ ความท้าทายของ Barotrauma คือทุกอย่างในเกมพร้อมจะฆ่าคุณเสมอ ระบบของเกมนี้มันสมจริงแบบสุดๆ เช่น ถ้าคุณต่อสายไฟผิด เรืออาจระเบิด ถ้าคุณเปิดประตูผิด น้ำจะทะลักเข้ามา และที่เจ็บสุดคือ เพื่อนคุณอาจเป็นคนที่ทำให้คุณตาย บางทีมีภารกิจที่ต้องจัดการ monster ใต้น้ำ แต่ดันหลงทางในถ้ำมืด หรือบางรอบมีเอเลี่ยนแอบเข้ามาในเรือ แล้วเริ่มฆ่าพวกเราไปทีละคน ซึ่งเกมมันมีระบบ traitor ด้วยนะ บางรอบผู้เล่นหนึ่งคนจะถูกสุ่มให้เป็นคนทรยศต้องแอบ sabotage เรือแบบลับๆ นี่แหละที่ทำให้ Barotrauma โคตรพีค เพราะมันไม่ใช่แค่เกมเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาด แต่ยังต้องเอาชีวิตรอดจากเพื่อนด้วย พูดถึง multiplayer อันนี้แหละคือหัวใจของเกม เพราะ Barotrauma เวลาที่เล่นกับเพื่อน 4-8 คน มันกลายเป็นซิทคอมเรือดำน้ำทันที มีคนหนึ่งตั้งใจขับเรือ แต่เพื่อนอีกคนแอบปล่อยสัตว์ประหลาดเข้ามา อีกคนปิดไฟเพราะอยากประหยัดพลังงาน ส่วนหมอกำลังฉีดยา แต่ดันหยิบยาผิดประเภท ทุกอย่างในเกมนี้กลายเป็น comedy โดยไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะตอนมีคนตาย มันทั้งตลกทั้งเครียดในเวลาเดียวกัน ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์สาธารณะจะยิ่งสนุก เพราะแต่ละคนจะมีนิสัยไม่เหมือนกันเลย บางคนจริงจังแบบมืออาชีพ บางคนเข้ามาแค่จะระเบิดเรือเล่น บอกเลยว่าทุกแมตช์ไม่มีซ้ำแน่นอน นอกจากนี้เกมยังมีระบบ mod ที่เปิดให้ผู้เล่นสร้างของเอง ตั้งแต่เรือใหม่ยัน monster ประหลาด ทำให้เกมมีคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดเวลา มันผสมความวุ่นวาย ความเครียด ความฮา ความบันเทิงไว้ครบ ถ้าใครชอบเกมแนว Survival ที่ต้องใช้สมองบวกใช้ทีมเวิร์ก เกมนี้ตอบโจทย์สุดๆ แต่ขอเตือน อย่าเล่นกับเพื่อนที่ใจร้อนหรือขี้แกล้งเกินไป เพราะเรือดำน้ำของคุณอาจกลายเป็นหลุมศพเคลื่อนที่ได้ง่ายๆ โดยรวมผม ให้เกมนี้ 9/10 สำหรับความแปลกใหม่และความสนุก ยิ่งเล่นกับเพื่อน ยิ่งพัง ยิ่งฮา ยิ่งอยากกลับมาเล่นอีก ใครที่ยังไม่เคยลองแนะนำให้ลองโหลดมาเล่นดู แล้วคุณจะรู้ว่าความสยองในทะเลลึกมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่มันคือมนุษย์ที่อยู่ข้างๆคุณ เหมือนในคลิปวิดีโอนี้
เชี่ยพี่ฟิวสุขภาพดี ว่ายน้ำเร็ว ผมได้เท่านี้แหละ นี่เร็วที่สุดแล้ว ช่วยด้วย อย่าทิ้งกูไว้ขอร้อง
คือกูเล่นไงสัตว์
เฮียโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
มืดจังวะ
กูว่ากูไปด้วยกันดีกว่าไอ้เฮีย
ไปด้วยกันก่อนรอก่อนรอก่อน
บอสมึงรอก่อนดิ โคตรน่ากลัวเลยเฮียมึงดูข้างล่างดิสัตว์มันแบบ
ไปเอานี่
มันไม่รู้แบบอะไรจะคาดเดาได้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างล่าง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมาอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย นั่นไง
เห็นปะ เห็นประภาคาร
เอาเรื่องต้องมีเอเลี่ยนอยู่ข้างในแน่ๆกูดูทรงละ
กูซ่อมทำไม
ซ่อมซ่อมซ่อมมันดีแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปอยู่ดี
เออมันจะได้ไม่รั่วไงเฮีย เอาใครเข้ามาใครเข้ามาอ้วก
อาจจะมีเอเลี่ยนนะ
กูนี่แหละไอ้สัตว์
ระวังนะอาจจะมีเอเลี่ยนนะ
เออมีแน่นอนกูดูทรงแล้วเฮียยับขนาดนี้
เฮ้ยมีเห็นแล้ว
ออกจากกัน เฮ้ยอะไรอะไรกันแทกอะไรอะไรเกิดอะไรกันแทก
ซอมบี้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 
ไอสัตว์เกมนี้มีซอมบี้ด้วยเหรอ
เออ
ใช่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 โอ้ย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 มันกัดกูถอยไปถอยไปทุกคนถอยไป ชิดชิด
ไอสัตว์แล้วไม่มีปืนกันเลยเฮียมาดูซอมบี้กูเอ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ยิงต่อไปไอเหี้ยไอเหี้ยมึงอย่าไอสัตว์
ไม่มี damage เลยไอ้เหี้ย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เอาจะมาแจตีมาแจตี
เออ
โอ้ยเผามันเผามันเผามัน เผามันเผามัน มันกัดกูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยแม่ง
อ้าว อุ้ยไม่ใช่กูตีอ๋องเฮียตีรัวๆเลย
กูติดตันกูติดตันกูติดตันหูอีหูวิ่งหูวิ่งหูวิ่ง
เฮ้ยกูจะทุบยังไงเดเข้าทีละคนแม่กูเสียวหวดกันเอง อุ้ยแม่มันกัดหำกูไอสัตว์ไอเวน ไอเวน เออช่วยกันลุมทุบหน่อยอุ้ยกูโดนกัดแล้วกูติดเฮียติดหำ
โอ้โหพี่ทุบหัวผม
<laughs>
นี่
ของกูจะพี่
ไอเฮียซอมบี้
นี่ นี่
ซอมบี้ตัวเดียวมึงโหดขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ นี่ เออ
เอาล่ะวิศวกรรมไฟฟ้ากูซ่อมไฟฟ้าก่อนเลย
เออ เออ เออ
เอออย่ามากู
เฮ้ยกูติดเชื้อปะเนี่ยมันบอกว่ามีอะไรบางอย่างรู้สึกเหมือนอยู่ในคอ
กูว่าใช่แล้วกูว่าอ๋องเตรียมตัวกลายร่างเลยเฮีย
ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกก่อนดีกว่า
ยังแม่ไฟดูดไอ้เหี้ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
หมายถึงกูเนี่ยจะตายแล้ว
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว มันตายแล้วพี่มันไอ้บอสมันตายแล้ว ไอ้เชี่ยแม่ง
ฮะ ถอดที่อะไรวะ
โหดจังวะ
แผลกัด
โอ้มืดจัง
เมื่อกี้มันทุบจนท่อระเบิดอะท่อปืนกูระเบิดเว้ยแล้ว
เราต้องซ่อมที่นี่อ่ะ
กูกำลังซ่อมอยู่
ถังแก๊สกูพังแล้วอะ
ไล่ซ่อมทีละจุดอยู่เหี้ยเชื่อมจุดรั่วก่อน
เฮ้ยมันฮิวตัวเองได้มันฮิวตัวเองได้
ฮะ
เลือดมันเพิ่มอะ
เอาดีๆ
เลือดมึงเพิ่มเหรอเลือดมึงเพิ่มเหรอไอสัตว์มึงจะ
มึงหวดเลยมึงหวดเลยเหี้ยเพราะว่าถ้าลุมตีเดี๋ยวโดนกันเอง
เพิ่มต่อหน้าตามึง มึงดีมึงเห็นไหมเนี่ยเลือดมันเพิ่มเนี่ย
เออมึงทุบเลยมึงทุบเลย
โหดไปเลยโหดไปเลยโหดไปเลย
ทุบไปเลยทุบไปเลยเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้ว
กูซ่อม
ค่อยกลับสถานีไปรักษากัน
เออลากมันออกไป
เลือดมันเพิ่ม
<laughs> ติดเชื้อเฮ้ยกูติดเชื้อ
กูไม่ตายมึงอะ
เออ เออเออเออกูแผลกัดถูกบางสิ่งบางอย่างพยายามเข้ารูหำ เฮียแล้ว
ชิบหายแล้วเราจะตายกันหมด
เอ้ยกลับเรือไปรักษาก่อนไหม
หรือเปล่า เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
กลับมาได้คนละตัวไอ้เหี้ยมันได้ไงเนี่ย
เออ
กลับเรือกลับเรือกลับเรือทุกคนกลับเรือดีกว่า
เออ
<laughs> กลับเรือก่อนกลับเรือก่อน
กลับเลยเฮียกลับเลยสัตว์หลาวเลยหลาวเลย หลาวก่อนเลยเฮีย
ไม่มีอาวุธป้องกันตัวไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไปกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ไปเชื่อกูเชื่อกูก่อนที่จะกลายร่างกันทุกคนในเฮีย เอาเรืออยู่ไหนวะเอาอยู่นี่
มึงเห็นแสงไฟเรือไหม
ไปกลับเลยเฮียมึงไปไหนมึงไปไหนบอสข้างหลัง
หลังไหน
มึงอะไปไหน
ทางไหนอะ
มึงกลับมาข้างหลัง
มานี่ดิมานี่แล้วมึงไปไหนแล้วนั่นลงไปทำไมเดี๋ยวขึ้นมา
เอ้ากูขึ้นเมื่อกี้กูขึ้นมาแล้วงงเลย
แล้วมึงไปไหนนี่เรืออยู่ตรงนี้นี่
กลับมา <laughs> มึงไปไหนมึงกลับมาดิ
กูเลี้ยวซ้าย
ไอ้เหี้ยมึงว่ายไปอย่างมั่นใจเลยเหี้ยว่ายตรงไปตรงโน้นไอ้สัตว์เอ้ย ให้ไวเลยให้ไวเลยให้ไวเลย
เนี่ยแล้วรอแต่
ให้ไวเลยต้อง
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันจะมีล็อกเกอร์หนึ่งอะเป็นยาปฏิชีวนะ มันจะมีล็อกเกอร์หนึ่งอะเป็นยาปฏิชีวนะยาแก้เชื้อ
โอ้ยผมเป็นลมผมเป็นลมผมเป็นลม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเป็นลมเป็นลม
ชิบหายละคลิกเอ้าอย่าแม่งกูพัดกระได คลิกซ้ายเพื่ออะไรวะ รักษา
บาดเจ็บภายในมันขึ้นว่าบาดเจ็บภายในอ่ะ
กำลังปั๊มหัวใจ
ใครออกเข้าไปห้องพยาบาล
เอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เอาไอ้ออกไปไหนวะไอ้เหี้ย
กูจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกำลังปั๊มหัวใจ
กูจะตายแล้วเอาไม่ทันแล้วกูบอกว่ากูจะตายแล้ว
เหี้ย
กูกำลังปั๊มหัวใจ
ตายแล้วพี่
เอาไอ้เอาติดเชื้อไอ้เหี้ยมึงมาขายออกแล้วไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ นี่หรอเอาเรื่องไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยไปกัดทุกคนในเรือแล้วไอ้อ๋องไปกัดทุกคนในเรือไอ้เหี้ย มึงรีบฆ่ามันมึงรีบฆ่ามันเลยมันไม่ใช่เพื่อนเราอีกแล้ว เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์ไหน รอบหน้ากูเป็นหมอดีกว่าไอ้สัตว์ บอส บอส
ช่วยฟันเลยมึงเอาอะไรฟันมึงเอาอะไรฟันเอาเผาไม่ได้มันใส่ชุดอยู่มันแข็งมันแข็งมันแข็ง
ไอ้เหี้ยมึงดูเลือดมันดิมึงดูเลือดมันดิ เอามาตามมึงบอสมึงเอาไอ้อ๋องไปขังสักห้องก่อนไหม
ไม่รู้ <laughs> เลนจะผัวกูเลนจะผัวกู
มึงเอาไอ้อ๋องไปขังสักห้องก่อนไป
เออขังไว้เอ้ามันเปิดทำไมหรอ
ไอ้สัตว์เปิดได้มึงเปิดทำเหี้ยอะไร
ไม่มึงกลับมามึงกลับมามึงพาออกกลับมามึงกลับมาพาออกกลับมาห้องนี้มึงพาออกกลับมาห้องนี้มึงพาออกกลับมาข้างหลังเดี๋ยวกูจะไขควงล็อกประตู
ไป ไปมึง
สาม มาเร็วมาเร็วมาเร็วให้มาอีกให้มาอีกให้มาอีก
เอา มันไม่มาไอ้เหี้ยฉลาดไอ้เหี้ยอ๋องมึงฉลาดจังวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอามึงมาเอาจะไม่รู้เอาไอ้สัตว์รู้มึงรู้เหรอ
เอาให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา รู้ดีเหรอรู้ดีเหรอ
มึงรู้เหรอไอ้สัตว์ มึงรู้เหรอมึงรู้เหรอเอากูล้มทำไมวะเอาชิบหายบอสกูจะเป็นคนถัดไป
ชิบหายแล้วพี่ฟิว
ชิบหายแล้วบอสกูจะเป็นคนถัดไปเนี่ย
เราจะตาย
ไอ้ของนี่โคตรแข็งเลย
เราจะตายกันทั้งเรือแล้ว
มา
เฮ้ย นิ่งไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ของนี่ว่ะ
บอส
ไอ้บอส
บอสกูมีข่าวดีถ้า
ไอ้บอส
มึงไม่ปั๊มหัวใจกูมึง
อะไร
ไอ้บอสมันปิดสิ
ปั๊ม
เออ
อะไร
หัวใจกูก่อน
ไม่ทันแล้วพี่ฟิว
มึงเห็นกู
เนี่ย
ไม่ทันแล้วพี่ฟิวมันยืนจ้องหน้าไอ้บอสอยู่เอง
กำลังจะกลายร่างแล้วมึงรีบไปที่ตู้ยาแล้วแดกยาเลยบอสถ้าอยากรอดอ่ะ เรียบร้อย
ช่วยแล้วพี่เกิดกายล้างแล้ว
กูกลายร่างแล้วไอ้เหี้ยซอมบี้
เออลุกขึ้นมาแล้วน่ะ เฮ้ยมันมีหนวดออกมาจากปากด้วยพี่
เออมันเป็นไอ้นั่นน่ะหนวดแดงๆอ่ะ ไอ้เหี้ยห้องติดเชื้อสัตว์บอสมึงอ่ะรีบแดกยาเลย
ไอ้บอสเป็นลมไป
<laughs> เริ่มใหม่ออกเลยสัตว์ออกเลยเหี้ย